พ่อค้าเวียดเข้ามาซื้องัวในประเทศของเฮาอย่างต่อเนื่อง งัวแน่นตลาดตลอด พ่อค้าเวียดขนรถเข้ามาซื้องัวในประเทศของเฮานะครับ สวัสดีครับ ผมโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับนะครับอนาคตความเป็นไปทิศทางของราคางัวว่าจะเป็นยังไงนะครับ ประเด็นนะครับประเด็นนะครับ เวียดนามนะครับโดยเฉพาะภูมิประเทศของเขาเนี่ยนะครับอยู่อยู่ใกล้กับประเทศไทยนะครับ โดยที่อาจจะมีลาวคั่นกับกัมพูชานะครับ ปกติแล้วนะครับ เวียดนามส่วนใหญ่ก็คือที่ผมเบิ่งในภูมิประเทศต่างๆ เพิ่นจะเข้ามาทางไอ้สองสองทางนะครับบ่ว่าจะเป็นทางมุกดาหารกับไอ้ทางนครพนมนะครับ ซึ่งนะครับเราก็จะเห็นเห็นพ่อค้าเวียดนามอยู่ตามตลาดงัวในประเทศของเราอยู่อยู่หลายหม่องด้วยกันนะครับ เพราะว่าจะเป็นมหาสารคามหรือว่าแถวอุบลนะครับ วารินนะครับ ตลาดงัวที่ใหญ่ๆจักหน่อย เพิ่นก็จะไปเลือกงัวนะครับ เพื่อที่จะนำเข้าไปสู่ท้องตลาดนะครับ ตัวนี้ก็ยังเขามาซื้ออยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีรู้สึกว่าจากตลาดงัวเนี่ยจะคึกคักเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าประเทศเวียดนามของเพิ่นนั่นนะครับ ทางด้านการปศุสัตว์การผลิต การบริษัทบ่ว่าจะเป็นการผลิตงัวหรือเนื้อเนื้ออื่นๆสัตว์อื่นๆ หมูหมู่นี้นะครับ เพิ่นยังบ่มีความเพียงพอต่อการต้องการของตลาด ดังนั้นแล้วนะครับพ่อค้าเวียดก็จะเข้ามาซื้อนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ รู้สึกว่าจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เห็นในเกือบทุกๆตลาดงัวนะครับ ซึ่งพ่อค้าก็จะเข้ามาซื้อ แล้วก็นะครับ ราคาการซื้อขายนั่นเป็นจั่งใดในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็งัวก็ยังราคาขยับขึ้นบ่หลายนะครับ ก็ยังทรงโตอยู่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับบ่ว่าจะเป็นหลายๆจังหวัดก็มีความต้องการที่จะขายงัวออกนะครับ ดังนั้นงัวก็เลยเต็มอยู่ตลาดเพราะต้องการที่จะขาย ปัจจัยอย่างหนึ่งที่ทางเวียดนามมีความต้องการงัวอย่างต่อเนื่องนะครับ มีความต้องการงัวอย่างต่อเนื่องนะครับ ในโซนของอ่าประเทศเพื่อนบ้านเฮาซึ่งมีประเทศที่ชิดกับพม่านะครับ เวียดนาม กัมพูชา และก็ลาวนะครับ พม่าตอนนี้นะครับ เพิ่นก็บ่อยากจะนำเข้านะครับ แล้วก็ลาวก็ก็ยังบ่อยากจะนำเข้าเพราะว่าติดปัญหาเรื่องโรคระบาด แม้กระทั่งกัมพูชานะครับ การผลิตงัวนะครับก็ก็น่าจะสู้ประเทศเฮาก็ยังบ่ได้นะครับ คิดว่านะครับ เรื่องของคุณภาพอิหยังต่างๆ สายพันธุ์ ดังนั้นไทยนะครับจึงเป็นประเทศนะครับที่น่าเฝ้าจับตามองที่ราคาราคางัวเนาะราคางัวต่ำแล้วก็ประชากรงัวหลายความต้องการที่จะขายหลาย เป็นสิ่งที่เวียดนามนะครับ เขามาซื้องัวเฮานะครับ เป็นทางเลือกนะครับ และกับประเทศของเขานะครับ ในด้านการปศุสัตว์นะครับ เขาบ่สามารถที่จะผลิตงัวได้ทันตามที่ผมบอกนะครับ เพราะว่าจะเป็นเกี่ยวกับสภาพภูมิประเทศอย่างต่างๆ เขาเจ้าสู้เฮาบ่ได้นะครับ แต่ว่าเขาเจ้าก็พยายามความต้องการตลาดของเขาเจ้าหลายนะครับ การบริโภคในประเทศก็มีนะครับ หรือเขาอาจจะส่งออกไปยังประเทศจีนก็เป็นได้นะครับ เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้นะครับความต้องการของเวียดนามต้องการงัวจากประเทศไทยเนี่ยมากขึ้น ในตลาดนะครับ ตลาดฮ้อยนะครับ ตลาดนายฮ้อย ตลาดงัวบ้านเฮานี่แหละครับเฮาก็จะเห็นการซื้อขายกันอย่างคึกคื้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวถึงนะครับเฮามาลุ้นกันว่าภายใน สามถึงสี่ ห้า เดือนข้างหน้า ราคางัวจะขยับไปเท่าใดนะครับ ถ้ามีถ้ามีการขยับนะครับเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่านะครับ งัวราคางัวส่วนใหญ่นะครับก็อยู่ในช่วงอ่าถ้างัวพื้นบ้านบ้านเฮานะครับ ที่เฮาเลี้ยงโดยทั่วไปแล้วนะครับ ที่ผมก็อยู่ในช่วงหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นช่วงสองถึงสามหมื่นนะครับบ่บ่เกินนี้นะครับอ่าซึ่งพ่อค้าเวียดก็จะนำงัวกลับเข้าสู่ประเทศไปเฮ็ดการค้าต่อไป ผลของการกว้านซื้องัวนะครับ ยิ่งงัวขนเข้ามาจากหลายๆจังหวัดนะครับ เพื่อที่จะมาขายให้กับพ่อค้าเวียดนะครับ ก็จะส่งผลให้ประชากรงัวในประเทศของเฮานั้นลดลงนะครับ ประชากรงัวคือคืองัวตัวนะครับ ในประเทศของเฮาลดลงนะครับ ระยะยาวนะครับ ระยะยาวแล้วนะครับ เมื่อมีการซื้อขายในราคาที่อ่าอ่าราคาที่ถูกอย่างต่อเนื่องนะครับ ระยะยาวก็จะเฮ็ดให้งัวนั้นลดจำนวนลงแล้วก็งัวจะหายากขึ้นนะครับ คาดการณ์ว่าในอนาคตส่งผลให้เฮ็ดให้ราคาขึ้นอย่างแน่นอนครับพี่น้อง โดยเป็นไปตามกลไกของหลักอุปสงค์กับอุปทาน เมื่อมีความต้องการขายนะครับ กับความความต้องการขายหลายแล้วก็ความต้องการซื้อหลายนะครับ แห่งซื้อหลายต้องการขายหลายราคาก็จะจะจะยังบ่ขยับเท่าใด แต่ว่าเมื่ออ่าจำนวนงัวลดลงแล้วนะครับ ความต้องการขายก็จะลดลงตามมา เมื่อจำนวนลดลงนะครับ ราคาจะเพิ่มขึ้นนะครับ ตามกลไกการตลาดนะครับ ช่วงหนึ่งนะครับงัวในประเทศไทยนะครับ ความต้องการซื้อน้อย ความต้องการขายหลายงัวก็บ่ออกครับงัวได้แพร่พันธุ์ออกลูกออกเต้าจนเกิดประชากรงัวเพิ่มขึ้นปริมาณมากในทุกๆเดือน มีหนำซ้ำเฮ็ดให้ราคาตกลงนะครับ ต่ำลง <coughs> ในประเทศเวียดนามนะครับ กับประเทศไทยกะช่วงที่อ่าเป็นช่วงที่อยู่ถือว่าบ่ไกลหลายนะครับ โดยเฉพาะอ่าเมืองอ่ามุกดาหารกับเมืองเว้นะครับของเวียดนามนะครับกะประมาณนี้ผมดูจากระยะทางจาก Google เนี่ยก็ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย โลนะครับ หรือถ้าชิดกันอีหลีเขาว่าบ่เกินร้อยโลพะนะเพิ่นว่านะครับ แล้วก็นครพนมก็จะเป็นช่องทางที่อ่าเขาเรียกว่าไอ้นายห้างพ่อค้าจะเข้ามาซื้อนะครับ เมื่อเขามาทางมุกดาหารนะครับก็จะกระจายไปได้แม้กระทั่งบ่ว่าจะเป็นทางยโสนะครับ ทางยโส สารคาม มุกดาหาร อุบล ร้อยเอ็ด ไปจนถึงมหาสารคามนะครับ ซึ่งดูจากระยะทางก็บ่ไกลหลายนะครับ ช่วงนี้นะครับก็คืออ่าเป็นช่วงที่พ่อค้าเวียดนะครับ เริ่มเข้ามาซื้องัวนะครับ และอ่าท่าทางน่าจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพิ่มจำนวนมากขึ้น เพราะว่างัวไทยก็ยังราคายังถือว่าถูกอยู่นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับข้อดีนะครับคือเงินเข้าสู่ระบบนะครับ แม้ว่างัวจะราคาถูกนะครับ ตามที่ เอฟ ซี ของโคบาลได้วิเคราะห์ได้ เมื่อเงินเข้าสู่ระบบแล้วมีการซื้อขายงัวเกิดขึ้น ความต้องการขายหลาย ความต้องการซื้อหลาย ก็แสดงว่านะครับทิศทางของประชากรงัวก็จะลดลงนะครับ เมื่อเมื่อจำนวนงัวตัวลดลงแล้วนะครับก็จะเฮ็ดให้ว่าคนเนี่ยก็อยากจะเก็บงัวไว้ แล้วก็งัวก็จะอ่าก็อยากขายหน่อยนะครับ เมื่อจำนวนอ่างัวในประชากรในประเทศไทยลดลง ก็จะเฮ็ดให้ราคาขยับขึ้นตามมานะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้โคบาลเมืองร้อยเกินมาวิเคราะห์นะครับอ่าเกี่ยวกับกลไกการตลาดราคางัวเพียงส่ำนี้นะครับ